ค่ะ มาแล้วตามสัญญา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้ยินเสียงชัดไหม ขอขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ มองไม่เห็น สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วแน่นอเอ่อ มาพูดเรื่องไอ้เนี่ยเนาะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ย้ายไปประเทศที่สาม ยกตัวอย่างเช่น ได้วีซ่ามาเฮ็ดงานอยู่สโลวีเนียแล้ว เพราะว่าสโลวีเนียเป็นในประเทศในกลุ่มเชงเก้นนะคะ แล้วพออยู่แล้วพอได้วีซ่าตามสัญญาอะไรแล้วเรียบร้อย หรือว่าแต่งงานได้วีซ่าอยู่ถาวรแล้ว ฉันอยากย้ายไปประเทศที่สามเป็นไปได้ไหมฉันจะไปทำงานฉันจะไปค้าแข้ง มันมีวิธีของมันนะคะบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆแล้วไปได้เลยเด้อจ้ะแป๊บหนึ่งขอเอาข้อมูลก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ ถ้าไม่มีใครคุยด้วยก็ไปไปยากอยู่นะ <laughs> ก็คือว่าสมมติว่าเราอยู่ สมมติว่ามาอยู่สโลวีเนียเนาะได้วีซ่าทำงานครบ contract ครบสัญญาอะไรเสร็จสรรพ มีวีซ่าเหลือ ฉันจะหนีดีกว่า ฉันจะหนีเจ้านายเจ้านี้ละ ฉันมีเพื่อน ฉันอยู่เยอรมัน อยู่สวิตเซอร์แลนด์ ฉันจะไปทำงานกับเพื่อน เพื่อนบอกมาเลย ไปได้ไหม ไปได้ค่ะ แต่ไม่อนุญาตให้ทำงานนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณอนุญาตให้ทำงานที่นี่ แต่จะไปเดินทางต่างประเทศ ถามว่ามีวิธีการทำได้ไหม ทำได้ ทำได้ คุณจำเป็นต้องขอวีซ่าทำงานหรือใบอนุญาตพำนักเพื่อทำยกตัวอย่างเยอรมันนะ กับสวิตเซอร์แลนด์นะ ยกตัวอย่างสองประเทศ เพราะว่าส่วนมากคนสโลวีเนียมาแล้ว จะชอบย้ายประเทศที่หนึ่งชอบไปเยอรมัน อะไรประมาณนี้สวิตเซอร์แลนด์บอกว่าได้เงินเยอะกว่าสโลวีเนียเนาะ ก็ สำหรับสวิตเซอร์แลนด์คนที่บอกว่า อุ๊ย ฉันได้วีซ่าอยู่ในสโลวีเนียแล้ว ฉันจะไปสวิต สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เป็นสภาพ เอ่อ ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งในเชงเก้น สวัสดีค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป แต่เป็นส่วนหนึ่งของเชงเก้น เพราะฉะนั้นการที่จะไปทำงานในสวิตเซอร์แลนด์คุณต้องขอวีซ่าทำงานในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ โดยซึ่งปกติแล้วจะออกให้โดยนายจ้างในสวิตเซอร์แลนด์หลังจากพิสูจน์ได้ว่า ไม่มีผู้ที่จะสมัครตำแหน่งงานนั้นที่เหมาะสมในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็ค่อนข้างจะใช้เวลายุ่งยากนะคะ แล้วก็ใบอนุญาตขึ้นอยู่กับโควต้าและความต้องการในตลาดแรงงานนะคะ ถ้าจะทำถูกต้อง สอง ก็คือการโอนย้ายระหว่างบริษัท สมมุติว่าสโลวีเนีย เราเปิดบริษัทเอง ที่เราเคยพูดไปแล้วว่า เราเปิดธุรกิจรายย่อย เอส พี หรือว่ามี ดี โอ โอ แล้วเรามี connection ในกลุ่มประเทศที่เป็นเยอรมันอะไรอย่างนี้ ก็คือสองประเทศน่ะ จะต้องทำ contract กัน เสียภาษีสองที่ มีใบอนุญาตทำงานสองที่ แบบนั้นน่ะสามารถไปได้ แต่ไม่อนุญาตให้ว่า เออ ฉันหมด contract จากบริษัทนี้แล้ว ฉันจะไปหาเพื่อนเลยที่เยอรมัน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำได้ ถ้าทางนั้นยินดีทำเอกสารให้คุณต่อนะคะ ค่อนข้างจะวุ่นวาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทที่คุณทำงานอยู่ มีสาขาในหลายประเทศ อันนี้ก็ทำได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีเพื่อนเข้ามาทางสโลวีเอ่อโครเอเชีย ตอนนี้มาทำงานที่สโลวีเนีย ก็คือบริษัทเขา contact กันเพื่อจะยืมตัว ก็จะได้วีซ่าทั้งสองประเทศนะคะ เอ่อ แล้วก็ แต่ก็จะมีอีกกรณีพิเศษก็คือ อาชีพที่สามารถขอ เอ่อ อี ยู Blue Card ได้ อี ยู Blue Card คืออะไร เป็นใบอนุญาตทำงานที่มีขั้นตอน ง่ายสำหรับแรงงานที่มีทักษะสูงที่มาจากนอกสหภาพยุโรปนะคะ ซึ่งและอนุญาตให้ย้ายถิ่นระหว่างประเทศในสหภาพยุโรปภายใต้เงื่อนไขบางประการ แต่อย่าลืมว่าสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้อยู่ในยุโรปสหภาพยุโรปนะคะ ไม่ได้เป็นสมาชิก สรุปก็คือ มกรินอย่าเพิ่งไลฟ์สดอยู่ อย่าเพิ่งส่งข้อความมากวนค่ะ สรุปก็คือ เราจะหนีวีซ่าก็คือหนี contract จากนายนี้ ตรงไปทำงานที่เยอรมันหรือประเทศอื่นๆ ไม่ได้นะคะ ไปเที่ยวได้ แต่ไม่อนุญาตให้ทำงานนะคะ นอกจากบริษัททางนั้นจะทำเรื่องรับรองนะคะ เอ่อแต่ว่ามีบางอาชีพที่สามารถขอ อี ยู Blue Card ที่สามารถย้ายประเทศในการทำงานในในการทำงานในสหภาพยุโรปได้นะคะ ก็คือ มีอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่านะคะ อืม ขอมาเรื่องนี้ก่อนเนาะวันนี้ทำไมเป็นติดขัดนะ มันเยอะ มันเยอะ ก็คือ อี ยู Blue Card มีข้อกำหนดเฉพาะผู้ที่มีผู้ที่ต้องการขอซึ่งมุ่งเน้นไปที่แรงงานที่มีทักษะขั้นสูงนะคะ ในสายงานที่ขาดแคลนแรงงานเช่นวิศวกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ การแพทย์หรือวิทยาศาสตร์สำหรับอาชีพพนักงานนวดไทยนะคะ อันนี้เยอะมาก จะบอกว่าในเชงเก้นนี่เยอะมาก เข้ามาทางฮังการี โครเอเชีย สโลเวเนีย โปแลนด์ สโลวาเกีย อะไรอีกอะที่ยังทำวีซ่าทำงานได้สเปน อะไรอีก โปแลนด์ โครเอเชีย สโลวาเกีย เช็ก นะคะเอ่ออาชีพนวดไทยพนักงานนวดไม่สามารถขอ อี ยู Blue Card ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ถือว่าเป็นทักษะขั้นสูงนะคะ อันนี้สำหรับ อี ยู Blue Card ผู้ที่มีอาชีพที่เขาระบุว่าสามารถขอได้ก็คือจะต้องมีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่าณภายในสายงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือ อี ยู Blue Card นี่มีข้อกำหนดเรื่องเงินเดือนขั้นต่ำที่สูง เงินเดือนขั้นต่ำที่สูงนะคะ ก็คือแต่ว่าแตกต่างกันภายในแต่ละประเทศก็จะอยู่ที่ขั้นต่ำประมาณ สี่หมื่น ยูโรนะคะ สี่หมื่น ยูโรก็ตอนนี้เงินบาท สามสิบห้า ก็เกือบเกือบเอ่อเท่าไหร่ล่ะ สองหมื่น ได้เท่าไหร่ สองหมื่น เออคิดเอาเองค่ะ <laughs> สามสิบห้า บาทก็คือขั้นต่ำก็จะอยู่ประมาณที่ สี่หมื่น ยูโรหรือ ห้าหมื่น ยูโรสำหรับคนที่มี อี ยู Blue Card นะคะ ก็คืออาชีพนวดไม่สามารถขอได้นะคะ ส่วนก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่ชอบเข้ามาทำงานในในต่างประเทศ เชฟค่ะ เชฟอาหารไทย เชฟอาหารไทยสามารถขอ อี ยู Blue Card ได้นะคะ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดก็คือว่าต้องผ่านเงื่อนไขดังนี้ วุฒิการศึกษาขั้นต่ำก็คือปริญญาตรี หรือเทียบเท่ากับสายงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ทำอาหารหรืองานบริการโรงแรม ร้านอาหาร หากไม่มีวุฒิการศึกษาปริญญาต้องมีประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย ห้า ปีในระดับมืออาชีพนะคะ ไม่ใช่เป็นล้างจานอยู่ในครัว ฉันทำงานห้าปีเขาก็บ่ให้ได้จ้า ก็สำหรับเชฟอาหารไทยประเทศที่ยังอนุญาตให้ของ่ายนะคะ ก็คือเยอรมนี ออสเตรีย และเนเธอร์เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ว่าในในบางที่เงินเดือนก็จะสามารถลดลงลงมาได้ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ยูโร แต่ไม่ต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ถือว่าได้แค่ work permit ไม่ใช่ อี ยู Blue Card นะคะ ก็คือที่ออสเตรียจะมีโครงการ Red White Red Card สำหรับแรงงานนานาชาติ ซึ่งง่ายกว่า อี ยู Blue Card จำไว้นะ คนที่เป็นสายอาหารไทยเป็นเชฟ ประเทศออสเตรียมีโครงการ Red White Red Card สำหรับแรงงานนานาชาติ ซึ่งอาจง่ายกว่า อี ยู Blue Card สำหรับเนเธอร์แลนด์ เปิดกว้างสำหรับเชฟอาหารนานาชาติในร้านอาหารระดับสูง แต่ต้องผ่านข้อกำหนดที่กล่าวมานะคะ เอกสารที่ต้องใช้ในการขอ อี ยู Blue Card สัญญาจ้าง ต้องมีการเสนองานจาก เอาทำไมฉันพูดติดขัดขอโทษขอโทษ ต้องมีการเสนอจากนายจ้างในยุโรปพร้อมระบุเงินเดือนขั้นต่ำ ใบรับรองการศึกษา วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีในสายงานที่เกี่ยวข้อง หรือแสดงประสบการณ์การทำงานระดับสูงอย่างน้อย ห้า ปี ในใบอนุญาตทำงานบางกรณีอาจขออนุญาตเอกสารบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ สำหรับเชฟอาหารไทย วิธีเพิ่มโอกาสการขอ อี ยู Blue Card ก็คือ พัฒนาฝีมือความชำนาญการเป็นเชฟในร้านอาหารระดับสูง มิชลินสตาร์ หรือ Fine Dining จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำงานที่มีค่าตามเกณฑ์นะคะ เออ นี่เขาบอกว่า หากตำแหน่งงานหรือเงินเดือนต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของ อี ยู Blue Card อาจจะต้องพิจารณาใบอนุญาตทำงานแค่ Work Permit แทน อืม แล้วก็ เรื่องนี้มันจะยาวเนาะคุยไปก็ยาวนิดนึง อาชีพที่มีโอกาสได้รับ อี ยู Blue Card มากที่สุด มักจะอนุมัติให้กับผู้เชี่ยวชาญในอาชีพที่มีความต้องการสูงในตลาดตลาดแรงงานดังนี้ หนึ่ง สายไอที การพัฒนาซอฟต์แวร์ โปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ วิศวกวิศวกรระบบเครือข่าย ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง เอ ไอ แล้วก็สาย engineer วิศวกรโยธา วิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรสิ่งแวดล้อม แล้วก็อีกบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งตอนนี้นะคะ บอกเลยว่ายุโรปขาดแคลนมาก หนึ่ง แพทย์ทั่วไปเฉพาะทาง สอง พยาบาล สาม เภสัชนะคะ ก็คือสโลวีเนียก็รับนะตอนนี้นะขาดเยอะมาก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย ฟิสิกส์เคมีชีวะว่าไป ผู้เชี่ยวนะผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชีวภาพและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ห้าอาอาชีพที่ห้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและเศรษฐศาสตร์ นักวิเคราะห์การเงิน ผู้ตรวจบัญชี นักเศรษฐศาสตร์ หก อาชีพก็คือผู้เชี่ยวชาญในภาคพลังงานและสิ่งแวดล้อม ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทางเลือก เพราะว่าตอนนี้ยุโรปเราประสบปัญหานะจ๊ะ เราไม่มีแก๊สจากรัสเซีย <laughs> เราต้องการค่ะ สายงานวิชาการและการศึกษา อาจารย์ในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณครูทั้งหลายนะคะ อืม ในประเทศยุโรปที่ขอ อี ยู Blue Card ได้ง่ายที่สุด หนึ่ง เยอรมนี ตลาดงานที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและเป็นเป็นผู้นำด้านการส่งออก และเป็นผู้นำด้านการออก อี ยู Blue Card นะคะ เกณฑ์เงินเดือนปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ยูโร หรือ สี่พันห้าร้อย เอ้ย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อปี อันนี้ต่อปีนะคะ ขออภัยพูดต่อปีนะคะ หารเอาหารสิบสอง หารสิบสองก็จะอยู่ที่ เดือนละประมาณ ห้าพัน สี่พันถึงห้าพัน เนเธอร์แลนด์ ตลาดแรงงานที่เติบโตในสายไอที วิศวกรรม วิจัย กระบวนการขอ Blue Card เร็วมาก เนเธอร์แลนด์ขอเร็วมาก สาม ออสเตรีย มีรายการอาชีพที่ขาดแคลนที่ทำให้การอนุมัติง่ายขึ้น แต่เกินเงินเกณฑ์เงินเดือนค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่น สี่ สวีเดน เปิดรับแรงงานในสายไอทีและวิศวกรรม กระบวนการขอวีซ่าทำงานมีการยืดหยุ่นมีประสิทธิภาพ อันนี้สำหรับสวีเดน ห้า ประเทศเดนมาร์ก มุ่งเน้นการดึงดูดผู้เชี่ยวชาญในอาชีพที่มีความต้องการสูง เช่น ไอ ที และวิศวกรรม และส่งเสริมการย้ายแรงงานทักษะสูงโดยเฉพาะในสายเทคโนโลยีนะคะ การพิจารณาขึ้นอยู่กับอาชีพและความสามารถประเทศที่เลือกสมัคร แล้วก็ต่อไปเรื่อง อันนี้ชะนีไทยอยากฟัง อันนี้ชะนีไทยทั่วไปอยากฟังเนาะ ยกตัวอย่างเช่น แต่งงานกับคนสโลวีเนียแล้วสามีไปทำงานประเทศอื่น เราสามารถย้ายตามหรือไปทำงานในประเทศที่สามได้หรือไม่ เนาะชะนีไทยทั้งหลาย หากสามีของคุณเป็นคนชาวสโลวีเนียคืออีฉันนะคะ ซึ่งเป็นพลของประเทศในกลุ่ม อี ยู และวางแผนที่จะไปทำงานในประเทศเชงเก้นอื่น เช่นออสเตรีย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าออสเตรียในฐานะคนไทย คุณสามารถย้ายไปอยู่กับสามี และอาจมีสิทธิ์ทำงานในประเทศนั้นได้เช่นกัน ขั้นตอนมีดังนี้ ก็คือว่า ถ้าเราแต่งงานมาแล้ว อาศัยอยู่ในสโลวีเนียแล้ว เราก็เดินทางไปขอที่ เมื่อเข้าถึงออสเตรีย เราก็เอาทะเบียนสมรส แล้วก็สัญญาจ้างงานของสามี หรือหลักฐานความมั่นคงทางการเงิน หลักฐานอื่น ที่อยู่ในออสเตรีย สัญญาเช่าบ้าน หนังสือเดินทางของเราเอง ไปยื่นขอที่สำนักงานทะเบียนท้องถิ่นนะคะ ว่าติดตามสามีมาทำงาน สามีได้งาน สามีเป็นคนสโลวีเนียไปทำงานอยู่ออสเตรีย เราเป็นภรรยา เราเป็นคนไทย เราสามารถตามสามีไปได้ และสามารถถ้าเรายื่นขั้นตอนที่แบบว่าแจ้งเรื่องกับสำนักงานท้องถิ่นโดยเอกสารที่กล่าวมาเสร็จสรรพหมดแล้ว เราสามารถทำงานในประเทศออสเตรียได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตทำงานเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะหมายเหตุ สามีของคุณต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดในประเทศเช่น มีรายได้เพียงพอและประกันสุขภาพเพื่อสนับสนุนที่พำนักของคุณ ขั้นตอนบางอย่างอาจแตกต่างออกไปเล็กน้อย เออ ฉันจะมาพูดใหม่ดีกว่า ทำไมฉันพูดวกไปวนมา ใช่ไหม แล้วก็ กลุ่มที่ ในสโลวีเนียเนี่ยจะมีหลายคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งงานกับคนสโลวีเนียโดยทั่วไปนะคะ เพราะว่า จะมี กลุ่มคนที่มาจากประเทศบอสคาน บอสคานก็จะมีอะไร บอสเนีย เซอร์เบีย โคโซโว ซึ่งกลุ่มพวกนี้เข้ามาในสโลวีเนีย โครเอเชียเยอะมาก แล้วก็มาพบรักกับเราชะนีไทย กลุ่มคนพวกนี้ถ้ามาอยู่จนได้สัญชาติก็จะเป็นคนสโลวีเนีย แต่ถ้ายังไม่ได้ เขามีความจำเป็นจะต้องขอวีซ่า ทำงานเหมือนกันกับเรา เพราะฉะนั้น เขาขอวีซ่าทำงานสโลวีเนียเขาก็ได้ทำเฉพาะสโลวีเนียนะคะ แต่เขามีสิทธิ์ที่จะไปประเทศ นู้นประเทศนี้ในเชงเก้นได้ เก้าสิบ วันโดยไม่ต้องขอวีซ่า ถ้าเขาทำงานในบริษัท ที่ไปทำงานเยอรมัน โอเค บริษัทเขาอาจทำไปถูกต้อง อันนี้ สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆเด้อพี่น้อง เอาผัวต่างชาติเช็คดีๆ คือเราเป็นคนต่างชาติ เราไปอยู่ที่นี่แล้ว มันจะเพิ่มความยุ่งยากเป็นสองเท่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เว้ากันภาษาชะนี แต่ถ้า ขั้นตอนถูกต้องก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ตามสามีได้ปกติเนาะ สรุปว่าวันนี้มาพูดเรื่องอะไรกัน หมอนวด หรือว่า ผู้ที่มาทำงานในประเทศสโลวีเนีย ถ้าอยู่จนกระทั่งได้วีซ่าแล้ว ถ้าอยู่จนกระทั่งได้วีซ่าแล้ว แต่ยังไม่ได้สัญชาติสโลวีเนีย คุณไม่สามารถย้ายประเทศไปทำงานในประเทศที่สามได้ นอกจากมีข้อตกลงจากกับบริษัทปลายทางที่จะทำสัญญาจ้างให้คุณ หรือ แลกเปลี่ยนระหว่างบริษัทและบริษัท ถือวีซ่าสองที่ อันนี้ได้ ตามสามีไปทำได้สามีสโลวีเนีย หรือโครเอเชีย ซึ่งเป็นกลุ่มเชงเก้นด้วยกัน สามารถติดตามสามีไปทำงานยังประเทศที่สามในเชงเก้นได้ไหม สามารถนะคะ แต่ถ้าแบบว่าไปคนเดียว ฉันเป็นคนไทย ฉันไปยื่นขอทำงานเอง ถือพาสปอร์ตไทย ยากค่ะ เนาะ สวัสดีค่ะ คุณสุชาติ มีใครอีก มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ เอ่อ แล้วก็ เรื่องมาทำงานสามารถขอสัญชาติสโลวีเนียได้ไหม สามารถนะคะ ทำงานที่ประเทศไหนก็ แต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนข้อบังคับของแต่ละประเทศแตกต่างกันไป สำหรับสโลวีเนียก็คือ คนที่จะขอสัญชาติสโลวีเนีย จะต้อง มี งานทำหรือไม่ก็มีเงินสำรองและผ่าน การสอบภาษาสโลวีเนียนระบบระดับ บี หนึ่ง นะคะ สามารถยื่นขอได้ ระยะการพิจารณา ช้าเร็วขึ้นอยู่กับ หลวงนะคะ อันนี้เรากำหนดไม่ได้ แล้วก็อะไรอีกอะ อืม มีคำถามไหมคะ ไม่มีคำถามจะลงนะ ก็คือสรุปมาตอบคำถามสั้นๆว่า ไม่สามารถ หนีแท็ก ไปทำงานที่อื่นได้โดยไม่มีนายจ้าง ที่ประเทศปลายทางนะคะ ผิดกฎหมายจะสาว อืม ผิดกฎหมาย แต่ถ้า มีวีซ่า สมมติว่าเป็นหมอนวด ฉันหมดสัญญากับที่นี่แล้วแต่ฉันมีวีซ่าอยู่ได้ฉันจะไปทำงานที่อื่นก็ต้องหานายจ้างแต่ถ้าไม่หานายจ้างน่ะ ไปแอบทำไปทำดำ ผิดกฎหมายเขาจับได้เขาจะส่งกลับคืนที่ไหน ส่งกลับคืนประเทศต้นสังกัดที่คุณมีวีซ่าอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไทยนะคะแต่ถ้าโดนครั้งหนึ่งครั้งสองก็ไม่แน่อาจเป็นเมืองไทยเพราะฉะนั้นน่ะ ทำประเทศต้นทางที่คุณมีวีซ่าอยู่ ให้แน่นหนาที่สุดนะคะ กฎหมายแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคน นะคะอนงนาถ ก็มีอะไรก็พิมพ์คำถามคอมเมนต์มานะคะถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้อันนี้วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจเรื่อง ย้ายประเทศนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดเรื่องว่าการได้มาซึ่ง สัญชาติสโลวีเนีย ทั้งคนที่แต่งงานและมาทำงานมีสิทธิ์ได้ไหม เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง อาจจะไลฟ์ติดติดขัดขัดนะคะเพราะว่ามือใหม่หัดไลฟ์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะกำลังต้องการคนติดตามอย่างแรง วันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย